อ่ะมีเห็นไหมคะมีโฆษณาในหนังสือพิมพ์ในเรื่องของการลดทุน ตัวนี้มันสำคัญมันต้องติ๊ก อีกสองจุดตรงนี้ค่ะ ได้โฆษณาหนังสือพิมพ์แล้วก็ได้มีการแจ้งบอกกล่าวไปยังเจ้าหนี้ในเรื่องของการลดทุนของบริษัทเพราะว่าเพิ่มทุนมีการติ๊กไหมคะ สองช่องนี้ได้ติ๊กไหมคะเพิ่มทุนไม่มีไม่ได้ติ๊กเพราะเพิ่มทุนนะคือใครอยากเพิ่มเพิ่มได้เลยไม่มีผลต่อใครเลยตัวนั้นน่ะ แต่กรณีลดทุนจะบอกว่ามันอันตรายเขาก็เลยให้โฆษณา แล้วก็ต้องมีหนังสือบอกกล่าวไปยังเจ้าหนี้ให้ทราบเรื่องด้วยไม่ใช่แค่โฆษณาอย่างเดียวนะคุณต้องทำเป็นหนังสือบอกกล่าวไปยังเจ้าหนี้แต่ละราย แต่ละรายให้ทราบเรื่องถึงการลดทุนซึ่งคุณจะต้องบอกกล่าวเลยนะคะ บอกกล่าวตามวันที่ของคุณที่จะประชุมหลังจากที่คุณมีการ จัดให้มีการประชุมคุณจัดเสร็จแล้วคุณก็บอกกล่าวเจ้าหนี้เลย